สวัสดีค่ะ ฮือฮาช่อง3เตรียมทำซีรีส์หญิงรักหญิงครั้งแรก สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะ หลังผู้จัดไฟแรงทายาทมาลีนนท์อย่างดิวปิ่นกมลเตรียมทำซีรีส์แนวยูริ หรือผู้หญิงรักผู้หญิงเรื่องแรกของทางช่อง3ออกมาให้ติดตามกัน แถมยังคว้าสองนางเอกดาวรุ่งจากช่องมาร่วมงานกันด้วย นั่นก็คือนางเอกสาวหลิงหลิงศิริลักษณ์และออมกรณพัฒน์ที่เพิ่งแจ้งเกิดจากละครมาตาลดา มาประกบคู่กันครั้งแรก แถมยังปล่อยภาพ fitting สองนักแสดงนำออกมาให้ติดตามกันแล้ว งานนี้ก็ทำแฟนๆฮือฮาหนักมาก เพราะนอกจากจะเป็นแนวหญิงรักหญิง เรื่องแรกของช่องแล้ว ยังดึงตัวสองนางเอกดาวรุ่งมาประกบคู่กันด้วย เชื่อว่าถ้าถึงเวลา on air เมื่อไหร่จะต้องได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากแน่นอน เอาเป็นว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่ และมีแผน on ช่วงไหน ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ